หืม
กินก็
กินแล้วเนาะผมกินพอกมากินพอกเลยกะ
อืม
เน่าหมดแล้วรู้ม่วงอ่ะ
คนเนี่ยจะเอาดีๆนะมากินนะมากินนะหาจะมาหา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ไอ้เสือ
ไอ้เสือ
อืม
ไอ้ดำ ไอ้ดำกลายเป็นไอ้เสือล่ะ
เสือมันก็
นะตัวนี้ดำ
อืม
เฮาอยู่กับของสมมุติเนี่ยพี่
อืม
ก็พี่หันวัตถุทั้งหมดก็ แล้วโฟกัสมาที่จอบนี่เนาะ
อืม
เนาะแล้วไอ้ที่ยังมาบอกว่าจอบอะมาหันหมดอ่ะมันมีสมมุติอ่ะมันมีชื่ออ่ะหันก็ เฮาเล่นกับสมมุติดูคนเฮาอ่ะ
อืม
ก็พี่หันก็สมมุติว่าเฮาหันสองสิ่งเนี่ย
อืม
เฮาหันตึงเสาตัวเนาะ
อืม
เฮาหันเสาตัวเอาหันกระบบตัวเอาหันเจาะไอ้เนี่ยท่อนฟูนตัวอ่ะ เฮาหันไอ้ กรอบนี่ตัวอ่ะพี่เนี่ย
อืมอืม
แต่เฮาโฟกัสสมมุติว่าอันนี้เกิบมันก็ไอ้ตัวนี้หมามันก็
อืม
เฮาจับสัญญาภาษาสมมุติว่าไงแต่อีกสิ่งหนึ่งอ่ะมีภาษามาหันหมดอ่ะนะเฮาเล่นก็สมมุติอยู่อ่ะ เนี่ยขานอยู่อ่ะสมมุติอยู่อ่ะ
อืม
เข้าใจล่ะมันมีสองตัวไงมันมีตัวหู้แบบมีภาษากับตัวหู้มีภาษาไง มันมาหู้ความคิดไง เฮาฮอดออกมาเฮามีภาษากว่าพี่ ถามพร้อมได้เฮาอู้ได้ป่ะ
ได้หรอ
มันได้แต่แล้วเราโดนใส่เทภาษาสมมุติมาเอายึดกับภาษาสมมุติ
อืม
อย่างสมมุติพี่หันชอบว่าจะอีไง อันนี้เกิบมันก็
อืม
อันนี้เกิบมันก็เขาจับสัญญาไว้ว่าเกิบมันก็ จับสัญญาได้นะแต่อีกทีหนึ่งอ่ะเขาหู้แล้วว่าอันนี้เป็นเกิดสามยาวโดยไทยเทภาษาสมมุติมาแล้วก็
อืม
แต่เราจำความได้อ่ะ เขาหู้แล้วว่าอันนี้เป็นเกิบมันก็แล้วไอ้ลึไอ้หู้หนึ่งอ่ะมาหันหมดอ่ะมาหันแบบมีภาษาเนี่ยเนี่ยพระพุทธเจ้าสอนถึงตัวเนี้ย
อืม
เข้าใจล่ะ
อืม
คนเราเล่นโดยสมมุติมันอยู่กับสมมุติ
ตัวเก่าแล้วก็เข้าใจก็เข้าใจ
อันนี้มันเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจหลายเนี่ย
หืม ก็ตอนปีคลอดออกมาปีหู้ว่าว่าตีปีปานอยู่นั่นไม่เป็นมีด ถ้ามันโดนใส่ภาษาสมมุติมา
อืม
ตอนเฮาตอนเฮาคลอดออกมาเฮาเฮาอู้ได้กะอุ้มได้รู้
พูดหรอ ได้ อืม
เนาะ
อืม
ก็พ่อแม่เฮาแล้วก็ใส่เทภาษาสมมุติให้เฮา
อืมอืมอืม
แม่นก็ก็กายขอใครเฮาอ่านพิจารรู้
อืม อืมเข้าใจอ่ะ
แต่เดี๋ยวนี้เฮาเฮาอ่านยังปุ๊บเฮาเฮาเฮาอ่านไปแล้วเหมือนมาเกิดแล้ว
อืม อืม
มาอ่านด้วยอัตโนมัติแล้วจิตเปลี่ยนแล้ว
อย่างละ
มันมีสองหูอ่ะก็แต่สมมติว่าเฮาอ่านเกิบนี่มันก็ เขาจับสัญญาไว้ว่าอันนี้เกิบมันก็แต่อีหู้หนึ่งที่มาบอกว่าเกิบแบบมาหันหมดไงเนี่ยเห็นไหมมันมีสองหู้ไงหู้แบบ
อืม อืม
มันมีภาษากับหู้แบบมีภาษามาอยู่ด้วยกันไงพี่
อืมอืม
เข้าใจแล้วเนาะ
อืม
เข้าใจแล้วก็ที่นี่
อืมอืม
เออเข้าใจธรรมะง่ายเนาะอันนี้มันเป็นธรรมะไงคนเฮาหมู่ความรู้สึกไง
เก่าทำอ่ะ
มันไหลไปเรื่อยไปเรื่อยอะพี่
อืม
ก็ไอ้ที่พี่จับอยู่นี่มันเป็นกิริยาได้หรอพี่
อืม
มันจะมีภาษาหรอ
หืม ไม่มีที่ได้
แต่ ไปมีได้ไม่เป็นกิริยาได้ก็เอาในปากมะม่วงอีก็พี่ว่าปากมะม่วงอีเนาะ
อืม อืม
นะมันเป็นภาษาสมุนแต่ไอ้ตัวรูปที่เอาอาหารนี่มันให้ยากกิริยามันยากให้ยาก
ฟังเสื้อ
ภาษาสมุติให้ยากอย่าพี่
อืม
เข้าใจล่ะ
เข้าใจ
ฮะ
เข้าใจ
เข้าใจอยู่กะเออเข้าใจง่ายอยู่ม่วงนี่ไปปลูกกะ
อืม ปลูกก็มีเหมือนกันสวนนี่มันไม่ได้ขายนะกะ
อ๋อ
สวนลุมเนี่ย
เนี่ยผมหมู่ผมในอู้ถึงจิตวิญญาณอยู่อย่า
อืม
เข้าใจไหมแต่ไอ้ที่เฮาหันไอ้ที่เฮาฮู้นี่มันมีมันมันหันคนเดียวของมันรู้พี่มันจะมีภาษารู้มันจะมาบอกเฮารู้ว่า
อืมบอกเนาะ
เออแต่เฮาไปเกี่ยวไปข้องเองอ่ะเฮาไปเล่นภาษาสมมุติเองอ่ะพอใจเองอ่ะ
อืม
แม่นว่าช่วยไม่ได้อ่ะ
ไหน
มันก็พี่เมอ
อืม
ทีนี้พี่ฮู้ธรรมะแล้วเนาะ
อันนี้เข้าใจแล้วเนาะ
เออง่ายๆอย่าอิ่มได้ลูกมันต้องไปดูจิต
อืมง่ายแล้ว
มันต้องไปดูสมาธิมันต้องไปสวดมนต์ก็ได้ลูกเฮาฮู้ตามความคิดเฮาเลยกะเอาจะฮู้ว่างขึ้น สภาวะจิตใจเฮาก็จะดีขึ้นอันนี้ตัวปฏิบัติแล้ว ตัวเป็นอย่างอ่ะฮู้ความคิดนะว่า
อืม
ก็ที่พี่เมื่อแปลงอยู่นี่มันเป็นกิริยาระบบร่างกายมามาหาพุทธรูป สี่ระบบยืนเดินนั่งเดินนอนนี่ขยับได้ลูก ไอตัวไอตัวภาษานี่มันเห็นตัวพี่ มันก็ตัวภาษานี่ปากมะม่วงนี่มันจะบอกลูก
อืม บอกได้แล้วเนาะ
มันมีภาษาลูกตัวของเอาข้อออกมาเอาหันจะอี้ได้ลูก มันตัวหู้เขาอะตัวหู้เดิมเขาอะมาหันจะอั้นเลยลูกมันหู้ว่ามีภาษาลูก
เอาเข้าไปได้ยังหมากินเนี่ยเอาไป
เออที่นี่พี่เมอร์เข้าใจล่ะ
อืม
เออเข้าใจไงอ่ะเออสาธุครับพี่
แม่ใช่ไหม
ครับแม่นแล้วเนาะ
อืม
เออสาธุเข้าใจง่ายอ่ะต้องหู้ความรู้สึกเฮาไง
อ๋อ อืม
หู้ตามความกึกเฮาอย่า